เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ แปลงนี้มาพร้อมกับที่ดินสองไร่เลยนะครับ ติดถนนคอนกรีตครับ มีเพื่อนบ้านครับวิวทุ่งนาตามนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปามีครับ อยู่อาศัยได้ครับ ได้เนื้อที่เยอะมากครับ กว้างมากๆ ใกล้โรงเรียนแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเอง ใกล้โลตัส ใกล้ตลาดครับ ใกล้ตัวอำเภอ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ พร้อมที่ดินราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ดินลงจากถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ไปถึงตัวบ้านไม่ไกลครับ นิดเดียวตามรูปเนี่ยนะครับ ตัวบ้านก็สวยพร้อมอยู่ครับ ปรับพื้นที่ให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ สามารถจัดสวนหย่อมก่อสร้างต่อเติมเพิ่มได้เยอะเลยครับ วิวทุ่งนาบรรยากาศดีๆครับ ไม่แออัดนะครับสำหรับท่านที่เบื่อความวุ่นวายในเมืองครับ แปลงนี้ราคา หนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับที่ถึง สองไร่เลย กว้างๆนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ตัวบ้านยังดีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ จะไปดูสถานที่จริงไปดูตัวบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ